สวัสดีกันนาซีวิงนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ แต่วันนี้นะผมบอกได้เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่อยากไปเที่ยว ที่ที่ผมจะไปนะครับ ไม่โดนแดดด้วย แล้วก็ไม่ร้อนด้วย มีแอร์ด้วย แต่คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ มีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากไป เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ผมจะไปเที่ยวเนี่ย ที่ไหนอยู่ใกล้ๆนี่เอง
จริง ปากหักคอ
ก็สำหรับตอนนี้นะฮะ เราก็ออกจากบ้านมาแล้วนะครับ เหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกเลยนะ ฝนจะตก รถก็ไม่ได้ล้างด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยต้องเอาออกมาวิ่งสักหน่อยนะ อ้าย รถจอดเลนซ้ายนี่ก็เป็นเส้นทางนะครับ ที่ผมจะพาทุกๆคนไปเที่ยวกันนะฮะ รับรองว่าการไปเที่ยวครั้งนี้นะ ไม่มีเหงื่อสักหยด รถที่ผมขับอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถคันเดิมนะ รถคันเดิมนะฮะ ที่ใช้อยู่นะ ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เคยลงคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ ไปหาดูกันได้นะครับ ใน playlist ของ YouTube นะ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย ส่วนอีกคันนึงนะฮะ ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นเกียร์ธรรมดามากกว่า ใครบอกว่าใช้เกียร์ธรรมดาขับในกรุงเทพแล้วเมื่อย เจอรถติดแล้วเมื่อย ผมขับมายันอายุขนาดนี้แล้วก็ไม่เมื่อยนะ เมื่อยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นรู้สึกกลับจากบ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะ ช่วงเทศกาล โอ้โห รถติดตั้งแต่กำแพงเพชรนะครับ ยันกรุงเทพ อันนั้นเมื่อยจริง กลับมาถึงบ้านที่กรุงเทพนี่รู้สึกจะประมาณตีสองนะ คือต้องจอดนอนที่ปั๊มเลยไม่ไหวง่วง รู้สึกวันนั้นจะเดินทางนะฮะ ประมาณ สิบหก ชั่วโมงได้ โอ้โห ทรมานมาก จำไว้นะฮะ ช่วงเทศกาลนี้ทรมานเหลือเกิน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ถนนก็โล่งๆหน่อย เส้นนี้นะ เดี๋ยวเราจะชิดซ้ายนะครับ เราจะไปทางนี้นะฮะ ป้ายที่ไปทางวัดศรีเอี่ยม สถานที่เที่ยวนี้นะครับ ไม่อยู่ไกลจากบ้านผมเลยนะ อยู่ไม่ไกล อยู่ใกล้ ถ้ารถติดนี่ก็ไกลเหมือนกันนะฮะ ถ้ารถไม่ติดก็ใกล้ เกียร์ธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดคุณขับเป็นนะ จับจังหวะได้ จับจังหวะเกียร์ การเข้าเกียร์ การปล่อยคลัตช์นะครับ โคตรพุ่งเลย พุ่งมากเลยอะ คือมันต้องใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็ว ชวบ ดูรถซ้ายหน่อย รถขวา โอ้ วันนี้รถไม่เยอะ ชอบชอบ แต่รถติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่เห็นขวามือตรงนี้นะฮะ ข้างบนนี่ก็คือ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เป็นสถานีอะไรอ่ะ ศรีนครินทร์เหรอ
น่าจะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเทิร์นรถตรงนี้นะ สถานที่เที่ยวของผมนะฮะ อยู่ในเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด เหมือนทุกครั้งที่ไปนะ ทุกครั้งที่ไปนี่อยู่ต่างจังหวัด อ้าว เอาไง จะเข้าไม่เข้า ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด นี่คุณจะเห็นนะฮะ ท้องฟ้ามันขมุกขมัวอย่างเงี้ย เหมือนฝนจะตกเลย ส่วนหนึ่งก็มาจากพวกควันด้วยนะ บอกเลยว่านะฮะ ถึงแยกตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายไปอีกนิดนึงนะฮะ ก็จะถึงสถานที่เที่ยวของผมแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาจากบ้านมาก็ประมาณ สิบ นาทีเองนะ สิบ นาทีกว่าๆ คุณก็จะได้เที่ยวแล้วนะ ใครตาดีเมื่อกี้นะฮะ ก็จะเห็นป้ายนะว่าสถานที่เที่ยวของผมนะฮะ คืออะไรนะครับ <laughs> คนส่วนใหญ่เขาไม่อยากมาเที่ยวกันหรอกที่เนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะที่ลานจอดรถนะครับ ที่เที่ยว
ที่ตัดทรงผมเยาวนาแดง
และตอนนี้นะครับ ผมก็ถึงแล้วนะฮะ ลานจอดรถของที่เที่ยวนะ ที่ผมจะมาเที่ยวครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เกียร์หนึ่ง เกียร์สองขึ้นไป ชวาบ บางคนขับรถเกียร์ธรรมดาครับ ขึ้นที่ชันแบบนี้นี่ กะไม่ถูกนะ ว่าต้องใช้เกียร์แบบไหนความเร็วเท่าไหร่ ขึ้นไปนะฮะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เขาเดินรถทางเดียวนะ รถสวนก็ลงมาทางนี้ด้วยเหมือนกัน จะมีที่จอดรถหรือเปล่านะ อืม ถ้าไม่มีนี่คือได้จอดกลางแจ้งร้อนๆแน่นอน สถานที่เที่ยวนี้นะครับ คนเขาไม่อยากมากัน แต่ว่าคนเยอะตลอดเลย ไม่รู้เป็นไร อ่า ซี อาร์ วี ได้ไปแล้วที่จอดของเราก็มีอยู่เหมือนกันนะฮะ ครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ ที่จอดรถที่เที่ยวของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าผมมาเที่ยวที่ไหน ตอนนี้ผมก็ขึ้นลิฟต์มานะครับ เรากำลังจะออกไปที่เที่ยวกันนะฮะ ต้องบอกก่อนว่านะ เดี๋ยวประตูเปิดมาเนี่ย ผมถ่ายได้แค่นั้นนะครับ ที่เที่ยวที่นี่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะฮะ ถึงแล้วดูกันเลยว่าเป็นอะไร แล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะผมก็เที่ยวเสร็จแล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ การเที่ยวของผมสนุกไหม ไป กลับบ้านกัน อื้อหือ คุณดูฟ้านะเห็นป่ะ มืดมาเลย ฝนจะตกแล้ว ลงลานจอดรถแบบนี้ผมก็ใช้เกียร์สองลงนะครับ ต้องบอกว่าเวลาลงเนินชันๆ หรือว่าลงเขาอะไรแบบเนี้ย รถเกียร์ธรรมดามักจะได้เปรียบกว่าเกียร์ออโต้นะ ตอนนี้รถก็ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะ ขึ้นมาเกือบๆพันกิโลแล้ว แปดร้อยกว่าโล ก็การไปเที่ยวครั้งนี้นะครับ ถือว่าสบายใจแล้วนะฮะ หายห่วง ปลอดภัย ก็ที่โรงพยาบาลนี้นะครับ อ่า ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะ ผมว่าผมถูกจริตกับโรงพยาบาลเนี้ย เพราะตอนนั้นผมเป็น เขาเรียกอะไรนะ
ซีค่ะ
ทอนซิลอัก ทอนซิลอักเสบเฉียบพลันนะครับ กินไม่ได้เลยนะ น้ำก็กินไม่ได้ ข้าวก็กินไม่ได้ แล้วก็เป็นไข้ขึ้นนะ สามสิบเก้า องศานะฮะ ช่วงนั้น โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะ เกือบช็อกเลยนะฮะ มาหาหมอ หมอบอกว่ามีโอกาสช็อก แล้วก็ติดเชื้อได้นะฮะ เพราะว่าตอนนั้นร่างกายอ่อนแอมาก เชื่อไหม อืม
อืม อร่อย
หมอจับผมนอนอ่ะ ขออภัยด้วยครับ อันนี้กินไปด้วยพูดไปด้วยหิว ไปถึงมาถึงเนี่ยหมอตรวจเลยนะ จับผมเช็คหมดเลย แล้วก็ให้นอนโรงพยาบาล แล้วก็ฉีดยาเข้าเส้นนะครับ เชื่อไหม สิบห้านาทีอะผมกินข้าวได้อะ โดยที่แบบอาการเจ็บคอนี่แบบแทบไม่รู้สึกเลยอะ ก็ถือว่าถูกจริตจากโรงพยาบาลนี้นะครับ
ไม่หรอก ยา เขาก็รักษาตามอาการนั่นแหละ แต่ว่า
อืม
เพียงแต่ว่า ทันที ดูแลทันที บริการดี
อืม
ดูแลดี
อา แต่นอนไป สาม วันนะครับ ก็นะครับ รู้ ๆ กันอยู่นะครับว่าเอกชน
<chuckles> หมอบอกว่าไงคะ ให้ไปทำประกัน <chuckles>
ใช่ หมอบอกตอนนั้นผมยังไม่มีประกันนะ ก็เลยต้องไปทำนะครับ สาม วันนี่เล่นเอาต้องสะดุ้งออกจากโรงบาลเลยนะครับ
เกือบแสน <chuckles>
อืม เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ โอเค วันนี้นะ คลิปสบาย ๆ นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สั้น ๆ สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ